สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับเป็น8ทีการันตีถาวรนะครับเนาะก็ขอโทษทีไม่ได้ลงคลิปเที่ยงคืนพอดีบ้านรวมไฟดับนะครับผมโทษทีจริงๆนะครับมา Lucky Royale นะครับเข้ามาเลยนะครับก็จะมีแบบว่าภารกิจหรือว่านี่ตรงนี้นะครับผมในสกายวิงใหม่นะครับก็จะมีแอนิเมชันนะครับโอ้โห โคตรเท่นะครับทุกคนดูดิ ชิโร่อะ ยังไงครับมา นี่โดดลงโชว์เลยครับยังไงโอ้โหบังกรบินมาครับโอ้โหยิง F79 สวน ไม่โดนยังไงยังไงหลบได้เปล่ายังไงชิโร่ยังไงเอาแล้วครับกระโดดหลบแน่เลยนั่นไหนว่าแล้วกระโดดหลบครับโอ้โห โคตรเท่กันไปทีเดียวนะครับทุกคน สุดจัดนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับนะครับก็8ทีการันตีถาวรนะครับ9 29 49 99 199 349 499 699 649นะครับก็ประมาณ 1,000 ถ้าเหมาทั้งตู้นะ 1,600 กว่าเพชรนะครับนะครับก็จะสุ่มให้ทุกคนดูนะครับขอติ๊กออก2อันนะครับชุบยังไงก็หมดตู้อ่ะพี่บอมเป็นคนที่หมดตู้อยู่แล้วปะทุกคนนะครับ นะครับ สุ่มไปครับ9เพชรออกแรกนี้เป็นไปไม่ได้ครับทุกคนนะครับ29ครับ มาหน่อย โชว์ให้เด็กมาดูว่าเฮ้ยเราแบบได้ง่ายอย่างเงี้ยไม่ได้ครับ49เพชรครับ ตุ้มโอ้โหหมดสิทธิ์ครับทุกคน หมดสิทธิ์คำสร้อยนะครับทุกคน99ครับ หมาเปล่า หมาเปล่าโอ้โหได้บอร์ดนะครับได้อยู่นะครับ199ครับ ขออะไรก็ได้แบบไม่หมดตู้อะไรอย่างเงี้ยได้ป่ะครับโหเสือนะครับ349ครับ ปุ้มนั่นไงนะครับไม่เอารถได้ไหม499ไปครับ ขอแบบไม่เอารถได้ไหมสกายวิ่ง มันต้องอย่างนี้ไม่เหมาหมดตู้อีกครับทุกคนนะครับสวยครับเปิด นี่ครับโอ้โหเราได้ท่าใหม่ด้วยแล้วก็ได้สกายวิ่งด้วยใช่ไหม สุดยอดครับสอบใส่เลยนะครับนะฮะ คือเราได้มา2แบบนะครับนี่ท่าหน้าล็อบบี้เลยนะครับ โอ้โห โอ้โหนะครับ มาก่อนนะครับ สุดจัดนะครับ นี่คือตัวละครที่วอปใส่เนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ เดี๋ยวดูของก่อนนะครับทุกคนนะครับที่เราได้มานะครับ เป็นสกายวิงใช่ไหมสกายวิงสกายวิง ตรงไหนวะสกายวิง หนึ่งตัวแล้วกันนะครับนี่ครับ Collection นะครับ เดี๋ยวได้มาเมื่อกี้นี่ครับ มีอยู่8อย่างแล้วตอนนี้นะครับมีตรงนี้นะครับ ในนี้เป็นท่าทางก่อนนะครับแล้วก็มีอื่นๆนะครับแฟชั่นนะครับ Collection นะครับ Skywing นี่ครับ โอ้โหทุกคน ตอนนี้มีอยู่6อันนะครับนี่1 2 3 4นะครับเป็นม้านะครับ5ตัวนี้มังกรนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่า ความสามารถนะครับสามารถควบคุมบนเกาะ รอและบินคู่กับเครื่องบินก่อนปล่อยตัวนะครับความสามารถนี่เห็นไหมสามารถ ควบคุมได้อยู่บนเกาะนะครับเหมือนกันเลยความสามารถคล้ายๆกันนะครับประมาณนี้นะครับใส่ไปแล้วกันนะฮะ โคตรเท่นะครับเดี๋ยวลองอยู่ในกลุ่มดูนะครับว่ามันจะมายังไงนะครับ โอ้โหมาละคนมาละโอ้โหโอ้โห สุดจัดนะครับนี่ครับโอ้โห อย่างเท่ทุกคน เท่จัดนะครับก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะไม่ถือว่าเหมาหมดตู้นะครับประมาณ7ครั้งนะครับได้เลยนะครับเหลืออีกครั้งหนึ่งที่ผมก็ไม่หมดนะครับถ้าจากการคำนวณเพชรแล้วนะครับหมดประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับ9บวก29บวก49บวก199บวก99บวก349บวก499 1,233 เพชรนะครับผม1233นะถ้าบอกไป649ก็ประมาณ 1,882 เพชรนะครับ ก็คือหมดไปทั้งหมด1322นะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับพันกว่าเพชรเนาะก็ลองสุ่มกันดูนะครับผม อันไหนที่ทุกคนยังไม่ได้สุ่มนะครับก็แนะนำให้มาสุ่มนะครับนะครับผมอันไหนที่แบบว่าพี่บอมขาดตกบกพร่องตรงไหนไปนะครับทุกคนนะครับพี่บอมก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับอันไหนที่แบบว่ายังไม่ได้เปิดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะครับก็ทวงพี่บอมได้นะพี่อันนี้พี่ยังไม่ได้เปิดอะไรอย่างนี้ก็มาทวงได้นะครับผมกิจกรรมก็จะประมาณนี้แล้วกินนี่ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับตัวละครฟรีนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะปิดเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนปิดเซิร์ฟปรับปรุงอีก6วันเห็นไหมนะฮะก็จะประมาณวันที่22 23อะไรประมาณนี้แหละนะครับทุกคนก็รอได้เลยนะครับ มีอะไรใหม่ก็เคยอัปเดตให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับก็ตรงนั้นแหละที่จะมาใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ โอเคฮะเราก็อยู่ในเว็บของพี่นุกเกอร์กันแล้วนะครับบอกเลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเข้าไปที่หน้าเติมเกมนะครับถ้าเติมไม่เป็นนะครับก็ทักด้านล่างขวามือได้เลยนะครับนี่นะครับก็สามารถทักได้เลยแบบนี้นะครับเข้าสู่ระบบ Messenger เลยเรียบร้อยแล้วก็ทักถามได้เลยหรือว่าง่ายๆสุดก็ไปที่หน้าเพจนะครับเนาะคลิกดูตรงขวามือตรงล่างนี้เลยนะครับอ่ะเรามาเติมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับสมัครง่ายๆนะครับสมัครล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมง่ายๆเลยหรือว่า Google ก็ได้เอาที่ทุกคนสะดวกนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูนะครับ เห็นเขาบอกว่านะครับเติม 100 ก็ได้แล้วนะครับ ทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะครับ เว็บนี้สุ่มไม่มีเกลือนะครับ มารวมเติมไปละนะครับ ลองเอาแบบ ID อะไรดีทุกคน สุ่ม ID หลักแสนเลยไหมอุ้ยทุกคนน่าจะไม่เอามั่ง ID หลักแสนอะสุ่มท่าปักธงอะไรอย่างงี้ไหมไอ้ท่าปักแสนมันต้องปักแสนอยู่เลยทุกคนนะครับอ่ะ ID หลักร้อย ID หลักแสน ID หลักหมื่น ID หลักพันนะมีแบบนี้ด้วยนะครับ สุ่มรางวัล 99 เครดิตก็คือ 1 ครั้งก็คือยังไงก็ได้ทุกคนนะครับอ่ะสุ่มไปครับ ดูจะหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนนะครับ สัก ID หนึ่งเถอะนะครับ ได้จริงแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหเติมแค่100 บาท ได้ ID หลักพันนะครับทุกคนนะครับ ก็บอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเซ็นเซอร์ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเขามี UID ให้เข้าเลยนะครับ เห็นไหมเว็บนี้นะครับเขา ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ เอารหัสไม่เอารหัสเราไปเลยนะครับ ผมสามารถเข้ารหัสแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมานี่นะครับก็คือ ID จริงๆนะครับแค่ 100 เองนะครับใครที่อยากสุ่มนะครับตามลิงก์ใต้คลิปที่พี่แนะนำเลยนะครับผมเว็บคนดังนะครับพี่นุกเกอร์นะครับผมหลายๆคนรู้จักนะครับผมลองสุ่มดูนะครับผมเนาะโอเคกันเลยไปเลยครับ